สวัสดีครับ มาพบกับเกมเศรษฐีมีอีเวนต์ใหม่นะครับผมก็เป็นอีเวนต์นะครับการอ่าเขาเรียกว่าย้อมสีนะครับของการ์ดนะครับ ชื่อไวท์มูฮุนนะครับ อ่านะครับก็จะมีนะครับนี่ง่ายๆสั้นๆนะครับ ง่ายๆมันคือ skill ของ jetpack นะครับปีกคู่นะครับ ก็คือนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตกฝ่ายตรงข้ามและยกเว้นข้ามผ่านทางและไปยังสถานที่ที่ต้องการนะครับสองครั้งนะครับอ่าสั้นๆเลยแล้วก็บวกทอยเต๋า double สองอ่าอ่าขออภัยทอยเต๋า double สามสิบ แล้วก็นะครับทอย double ติดต่อกันสามครั้งนะครับ ก็โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่ไหนก็ได้นะครับในพื้นที่ใน map นะครับ แต่เขาเขียนงงๆนะครับ อันนี้มีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเมื่อทอยเต๋า double นะครับ โอกาสรับ landmark ที่ตกแล้วก็เอฟเฟกต์ข้ามทางนะครับ ก็คือหมายความว่าเหมือนกับชุดสูทเจ้าของที่แผ่นอ่า ชุดอ่าชุดสูทอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกันนะครับ buff นะครับก็คือนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ landmark ครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้าง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับสุ่มสร้าง landmark นะครับ ก็อารมณ์นั้นนะครับ คนอื่นสร้างก็ได้ เราสร้างก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีนะครับเป็นอีเวนต์ในหลังของลูน่านาตายัง แล้วก็เจ้าหญิงน้ำแข็งเกรด้านะครับ จริงๆอันนั้นเป็นแค่ตัวหลักนะครับ ตัวรองแม่งมีลืมนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เห็นถึงความนะครับ อ่าเดี๋ยวนิดนึงนะครับตะกี้มันมีอะไรนะ เกรด้าอย่างเดียวใช่ไหมแต่แม่งมีทั้งไอ้เนี่ยแอมเบอร์นะครับ มีคอเดียนะครับ แล้วก็มีทางแม่มดจิ้งจอกนะครับ ชาลอตก็มานะครับ <laughs> แล้วก็เฟดก็มานะครับ ดาร์คพุทนะครับเทเลกอนพุทก็มีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เชเท่ยำใส่แหนมมะเนี่ยปา เดี๋ยวผมลองเปิดไปสักนิดนึงแล้ว มันก็เกิดอาการเกลือๆนิดหน่อยนะครับ ไป นะครับ ก็อาจจะมีอาการแหลกนิดนึงนะครับ ก็ทนไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมใช้นะครับคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งในการอัดเดี๋ยวผมจะทำการย้ายนะครับ หลังจากอีเวนต์นี้แหละครับ เดี๋ยวทำย้ายอย่างจริงจังแล้วนะครับ ไป คือช่วงพักนี้ผมเบื่อเกมนี้มากครับผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับต้องต้องบอกเลยว่าเป็นอีเวนท์ที่ นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะน่าเล่นไหมครับ แต่ผมรู้สึกว่าผม ไม่ค่อยสนุกกับเกมนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ อ่ะ เราไปดูดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรเหลือบ้างให้เราเปิด มีนะครับกุญแจอยู่ยี่สิบดอกนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอุ้ยได้หมวกไม่ใช่ได้หมวก มีหมวกมันออกมาให้เห็น คาถาศักดิ์สิทธิ์นี่คืออะไรวะ ศักดิ์สิทธิ์นี่คือแปลว่าสิทธิ์ต้องอยากมีของก็เลยต้องศักดิ์สิทธิ์ปะวะ อ๋อไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์แบบนั้น เป็นคอเดียนะครับ อ๋อ มันมีปลานี่อีกใช่ไหม แล้วก็มีคาถาในเป็นจิตรกรพุทธ ไม่ใช่คาถาดิเป็น ผู้กันเนาะ <laughs> อย่างยากเลยครับ นี่คือเปิดมาของฟรีเล่นๆยังไม่ออกมาพวกของ อันนี้นะครับ มี เก้าสิบเก้า แต่ผมไม่ได้อัดไว้นะครับ ชุดการ์ดพรีเมียมนะครับ โอ้โหเครื่องบินสีขาวจริง ไอ ดี นี้เครื่องบินสีขาวครบแล้วนะครับสีแดงแล้วก็ไอ้นี่ไม่ออกนะครับ ไป เดี๋ยวจะลองสักประมาณ สักประมาณอ่ะเดี๋ยวลองเรื่อยๆแล้วกันถ้ามันมาอีกก็จะไปต่ออ่ะห้าสิบก่อนแล้วกันนะครับง่ายดีสั้นๆนะครับ ห้าสิบอันนี้เลยเหรออ่ะ เครื่องบินสีขาวมีแล้วนะครับมันอะไรนะครับผม ไม่ได้อยากได้เครื่องบินสีขาว เดี๋ยวนะกระเหลาะใช่ไหม จริงๆธรรมดามันก็ออกเนาะอ่ะเดี๋ยวลองสิบก่อน ห้าสิบดีกว่า สุนัขจิ้งจอกอ้วนนี่คืออะไรวะ มันมาแบบที่ไม่งงไม่รู้อีกแล้วเหรอสุนัขจิ้งจอกอ้วนนี่คืออะไรวะ เดี๋ยวก่อนสุนัขจิ้งจอกอ้วนอ๋อเป็นเฮ้ยโอ้โหแม่ว่าจิ้งจอกก็ดีนะแต่มีแล้วอ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยด้วยซ้ำนะครับอ่ะลองดู คาราเสร็จครบแล้วล่ะนะครับพระจันทร์เสี้ยวโอ้โหห้าสิบก็ออกดีนะ โอ้โหมันนำหาอะไรปลานีโม่ครับ มาแล้วนะครับ แต่จริงผมหวัง ผลึกนะครับเครื่องบินสีฟ้านะครับ ส่วนจิ้งจอกอ้วนนะครับอีกแล้วเหรอ โอ้โหบัตรแอมเบอร์เฮ้ยนึกถึงตอนที่ทำอีเวนต์แอมเบอร์เลยครับ เครื่องบินสีฟ้านะครับเวลาหิวเดี๋ยวนี้ ขาดอะไรอีกวะ ตอนนี้เท่ากับเรามีนะครับ เครื่องบินสีฟ้าแล้วได้ดักชาลอตไม่เอานะครับก็เหลืออันนี้กับอันนี้เนาะโอ้โหยากเลยนะตัวยากเลยนะ เอาละที่หมดไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ <laughs> เดี๋ยวกัน มีอะไรบ้างวะอ๋ออันนี้ระวังการเข้าร่วม อยากไปต่อนะแต่กลัวแม่งอีเวนต์แม่งมาว่ะยังไงดูท่านผู้ชมนะครับเราไปดูพาไปดูกันไหมแต่จริงจี้อ่ะไม่ใช่จี้ดิการ์ดเขาบอกมันโหดกันนะ ยังไงดีวะไงดีวะไงดีวะ เอาดีไหมเอาดีไหมจัดมา ถ้าจัดน่าจะหมดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าตัวสุ่มจี้นะครับ ไว้มูฮุนเหรอ คือมันมันเป็น skill จี้หมดเลยนะครับ เออผมก็เลยไม่รู้มันจะดีไหมนะครับแต่ buff มันก็ buff มันก็ไม่ค่อยดีเพราะว่า มันกัน weak แล้วก็ตัวเองก็ weak ได้ด้วยนะครับ แต่ก็น่าสนใจนะ <laughs> เพราะว่าตัวที่เราซื้อมาไม่ใช่ตัวที่เราปิดเว้นก่อนมันก็ใกล้จะหมด buff แล้วนะครับ ตัวนี้หมด buff ก็ยังเล่นได้อยู่นะเพราะว่า buff มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีผลต่อการเล่นขนาดนั้นเอาไงดี อ่ะเดี๋ยวรีรอบนึงกันดีกว่านะครับไปภาษาอื่นนะครับเราลองต้องวันนี้เราต้องใช้นะครับเขาเรียกว่า อ่าต้องมีลูกเล่นนิดนึงครับปกติพ่อแม่เล่นก็พอแล้วนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดาร์คซิน <laughs> อ๋อเดี๋ยวเวซินเดี๋ยวเวซินนะครับ ไปผมไม่ค่อยถูกกับอีเวนต์พวกอีเวนต์แจ็คพอตเลยนะครับ ใครตามติดตามช่องทางเรามาเราจะเห็นว่าเฮ้ย okishi แม่งทำอีเวนต์นี้ไม่ได้หว่าอะไรเงี้ยนะครับคือหมดไปเยอะไป เอาไงดีวะ มีขาด ขาดห้าใบนะครับก็คือ ขาดสีอ่าไม่ใช่สีสิ ขาดเครื่องบินนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่ต้องอ่านแล้วนะหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าอีเวนต์เป็นไงหลายช่องคงทำแล้วนะครับเราคงไปต่อนะครับ คือผมชอบนะแต่รู้สึกว่ามัน ยังไงดีวะท่านผู้ชมนะครับมีผมมีเพชรแค่นี้เอง ยังไงดีวะ ควรไปต่อไหม อ่ะลองดูก็ได้ไปเดี๋ยวลองดูสักหน่อยหนึ่งนะครับจริงๆมันก็คุ้มนะถ้าเราได้นั่นมานะครับ ห้าสิบเพชรนะครับ อ่าเฟดมาเลยนะครับ จิตรกรพุทธแน่นอนเลยนะครับ มาดำอะไรนะครับผม อ่าลองดูนะครับไอดีหลักผมคงไม่ไอดีรองผมคงไม่ทำนะครับ โอ้โหเฮียแม่งเกลือว่ะห้าสิบแล้วเนี่ย นี่เราเปิดห้าสิบเลยนะครับท่านผู้ชม เครื่องบินสีอะไรวะ หน้าสีขาวนะ ดูดิ ปานิโม่ฮะแต่กระตีมึง เครื่องบินสีฟ้ามาอีกแล้วนะครับ จิตรกรพุทธนะครับไอ้เฮียพันหนึ่งแม่งหลบกุยละ อ่าโหสีแดงอยากได้สีแดงมากกว่าวะ คาถาเอ้ยโอ้โหอยู่ตรงกลางเหรอมูล โอ้โหนาตายังก็ดีนะ ไปไปไป <laughs> เอาเหอะได้ครบแล้วนะครับ ไอ้เฮียมันหมดไปเท่าไหร่แล้ววะหมดไปพันหนึ่งแล้วตอนนี้นะ โอ้หมดไปพันหนึ่งมึงได้แล้วมั้งวะเกลือเหรอ โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยครับ ได้คืนมาร้อยหนึ่งนะครับ <laughs> ไอสัตว์เลย <laughs> แม่งเลย ไปลองดูครับลองดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่นะครับได้อะไรบ้างวะโอ้ได้เกือบหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ได้เกือบหมดแล้วอะแต่จริงเราอยากได้อยากได้ตัวอีเวนต์มันนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้เรามีหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราสักหน่อยหนึ่งให้อีกพันสองพันไป โอ้โหเหี้ยเกลือจริงๆโอ้โหสีฟ้ามาอีกแล้วเหรอมึงจะทำหาอะไรเยอะสีฟ้านะครับเวลาหิวเหรอ โหแล้วเพชรแม่งหายากด้วยนะท่านผู้ชมนะครับไม่เป็นไรนะครับให้พันหนึ่งไป สีฟ้าอีกแล้วนะครับ จิตรกรแม่งได้แล้วมั้งเนี่ย ไปสีแล้ววะ แม่งเป็นภาษานี้อ่านไม่ออกวะหน้าสีขาวแล้วเนี่ย โอ้โหสีขาว ไอ้เหี้ยสีแดงแม่งยากสุดๆเลยอะ ไม่ใช่สีแดงเดียวด้วยนะครับเกาะมูอุนยังไม่ออกเลยนะครับออกมารอบนึงเมื่อกี้ ไพ่ได้แล้วแหละนะครับเฟด โอ้โห นาตายังได้มาหนึ่ง ได้มาสิบเพชรนะครับไป เดี๋ยวสักพันหนึ่งน่าจะรู้เรื่องนะครับ โอ้ผมไม่มีดวงกับอีเวนต์พวกแจ็คพอตจริงๆว่ะไอ้ได้เกาะ ได้เกาะได้เกาะได้เกาะอ่า โอ้ amber ว่ะ amber ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย amber สองอันแล้วนะครับ โอ้โหเกด้าโอ้โหขึ้นมาสีแดงนะครับมามามา โอ้โหแต่แม่งหมดเยอะเหมือนกันเนี่ย ปลามาหาพ่อมึงอะ <laughs> ปลาหยุดเลยมึงหยุดไปเลยปลามึงอะอ่ะคือไอสัตว์แม่ง สีแดงมาแล้วสองสีแดงครบแล้วนะครับขาดก่ออีกสามอัน สีฟ้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู โอ้โหคาถา ไม่เป็นไรครับเรา มาไหนมันก็มาละยั่วละ โจ๊กเกอร์ว่ะมามามา คือจริงๆเราก็อยากได้ไอ้นั่นนะครับ อัญมณีที่เขาบอกนะครับที่แบบบาทรี่อ้าวแต่ยังจะได้อีกอันนึงเว้ยเอาไปเล่นก็ได้เขาเป็นสีแดงเกินละมึงเกินละ ตาโอ้โหดวงจันทร์เหรอลูน่าไม่อยากได้อะ เราได้มาเยอะแล้วนะครับลูน่า เครื่องบินนะครับ จริงมันก็น่าใช้นะเพราะว่า อีเวนจี้คือนั่นแหละครับ สีแดงเยอะไปละ แมวอ้วนครับ อันนี้มึงเยอะไปแล้วนะไอ้กระถายที่เนี่ยไอ้คอเคลียร์เนี่ยมึง เออคือเดี๋ยวนะท่านผู้ชม สีแดงใหม่แล้วเหรอ จิตรกรพฤหัสอ๋อพุธ แต่มันยังดีนะแต่ไม่รู้มัน โอ้โหอย่าได้กัน โอ้โหสัตว์กลางๆล้วนๆ เกอร์ด้ามาก็มาว่ะอันนี้ก็ดีนะเกอร์ด้าก็ยังไม่มีนะครับ โอ้โห โอ้โหคือล้วนๆเลยว่ะท่านผู้ชม แม่งหมดไปเท่าไหร่แล้ววะ สี่พันแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราเข้าไปสี่พันแล้ว นะครับ พอละมั้ง พอละมั้ง อ๋อเฮ้ยหูยแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางตะกี้อยู่ซ้ายนะครับอืม พอกดซ้ายปุ๊บแม่งออกกลางไอ้ชิบหายโอ้สามพันอยู่ตรง เจ็ดสิบ มูฮุนแม่งได้แค่อันเดียวนะครับแล้วก็ โอ้โหนาตายังได้แค่อันเดียว แอมเบอร์โอ้โหอันนี้อยากได้เหมือนกันนะครับ สีแดงครับไอสัตว์เอ้ยแม่งซ้ายขวาอยู่นั่นแหละ เอาละท่านผู้ชมครับ หมดไปเยอะเหมือนกันเนี่ยของผมอะ แมวอ้วนอีกแล้วนะครับ แอมเบอร์อีกแล้วนะครับ แมวอ้วน เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ดิ โอ้โหเกอร์ด้าคือแบตเตอรี่ก็ข้ามนะครับ โอ้โห โอ้โหจิตรกรพุทธมาเป็นสิบ โอ้งงแล้วฮะเดี๋ยวกัน นี่จะห้าพันแล้วนะนี่หมดไปห้าพันแล้วนะฮะ เอาละมึง โอ้โหลูน่าไม่ออกมาเลย เดี๋ยวนะ ห้าพันแล้วครับตอนนี้นะครับไอ้เชี่ยงงหมดไปห้าพันเฉยๆเลยนะครับ โอ้โหหมดไปห้าพันเลยนะครับงงๆนะครับ หมดไปแบบห้าพันมากๆนะครับงงใจนะครับ <laughs> ได้แล้วบ้างดูดิ โอ้โห งงใจโอ้โหแอมเบอร์ก็ได้แล้วนะครับดูดิแอมเบอร์ได้แล้วนะครับอันนี้ได้แล้วนะครับขาดแค่อันนี้สามอันนะครับบ้าไปแล้วนะครับ โอ้โหหัดโมอุนมึงค่าตัวมึงแพงจังวะโอ้โหสองเก้าเก้าเลยเหรอ อ่ะถ้าได้อันนึงอาจอาจจะต้องมีเติมนะครับไป โอ้โหสัตว์แม่ง โอ้โห โอ้โหเกลือล้วนๆท่านผู้ชม โอ้โหเกาะโมอุน โอ้โห ถ้าได้แบตเตอรี่มันก็จะดีนะครับ แต่แม่งไม่ได้อะไรเลยแม่งกดไม่โดนเลย สิ่งที่หวังคือหวังแบตเตอรี่แล้วก็ โอ้โหขึ้นไอ้เหี้ย ประกายขึ้นเนาะท่านผู้ชม นี่ไงนี่เรานี่เรา อ่ะเดี๋ยวเอาสักประมาณนะครับ อีกเท่าไหร่วะ อีกห้าร้อยป่ะกดสิบที ถ้า มันไม่ได้แล้วก็พอละ โอ้โห เกอร์ด้าก็มาว่ะ เดี๋ยวนะ อีก จริงไม่อยากเติมอะไรเลยวะ อือหือ โอ้โหลูน่าก็มานะครับ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โหนี่แม่งเพลินโอ้โหเดี๋ยวนะแม่งลดไปอือหือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลดไปยังไง ได้สองทีได้สามทีนะครับ โหนี่ลงไปหมื่นสามแล้วเหรอ ไม่ใช่หมื่นสามสามหมื่นสาม สอง ขาดอีกหนึ่งไป โอ้โหยังไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม อ้าว มันนับไงหมันวะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหได้เยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย จริงๆแม่งไม่ใช่เว้นที่แม่งควรเอาหมดอ่าเดี๋ยวลองอีกพันหนึ่งไปถ้าไม่ได้ก็พอแล้วนะครับ จริงอยากได้แบบ ไอ้นี่มาด้วยนะครับ ไม่ใช่เว้นที่มาควรเราเสียเยอะเนี่ย ไม่เป็นไรเราอยากได้นะครับ ถ้าเป็น skill ของจี้นะครับก็เลยจี้ที่ไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับโอ้โหนี่กูน่าเสียเลยนะ ลูน่าได้หนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โหเกาะแม่งอยู่ซ้าย นาตายังครบแล้วนะครับ มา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  โอ้โหที่ไม่มีว่ะ โอ้โห โอ้โห หนึ่ง ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน ได้อีกทีหนึ่ง ไม่มีว่ะท่านผู้ชมนะครับ ไอ้เหี้ยมันเกลือสุดๆเลยว่ะอีเวนต์นี้เฮ้ย ได้มาสองร้อยอ่ะได้อีกประมาณ สี่ที หนึ่ง โอ้โหเกินว่ะสอง สาม สี่โอ้โหได้เยอะได้เยอะเกินที่ได้มาอีกหนึ่งร้อยมามันต้องปิดดิวะมามันต้องปิดสิ ได้ห้าได้กดได้สามไม่ได้ห้าได้สาม หนึ่ง สอง สาม ไงดีวะอยากได้อ่ะใจก็อยากได้นะ เราปิดปิดไปหลายตัวแล้วเนี่ย <laughs> นาตยังก็ได้แล้วนะครับไปนาตยังซื้อเอาก่อนเลยนะครับ ได้นาตยังไปแล้วนะครับแล้วก็ โหจริงๆเราได้เยอะนะ สีแดงมันออกยากเราโอ้ยเกิดได้ได้แล้วเหรอ เอาดิเหลืออะไรอ่ะเฮ้ยก็ก็โอเคนะ เหมือนเลหลังนะครับ <laughs> เลหลังในรูปแบบพังชิบหายเลยนะครับ ยังไงพี่น้องเราอ่ะเดี๋ยวลองเปิดนั่นด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำเดี๋ยวได้มาทำรีวิวไงนะครับ อ่าลองเปิดแพ็คนี้ด้วยนะครับ สี่พัน ออกไหมเออคือเครื่องบินไอสัตว์ เครื่องบินไอพ่นเหรอเดี๋ยวนะ A บวกถึง A โอ้ไม่คุ้มว่ะ A บวกได้แค่ชิ้นเดียวด้วยนะครับไม่คุ้มไม่คุ้ม นี่แล้วมีอยู่เยอะด้วยนะครับยังไงดีวะท่านผู้ชม จะอยากได้อ่ะเติมไปจบนะครับ เชี่ยหมดไปแล้วเนี่ย เจ็ดพันหรอ พอ ไปเดี๋ยวพอแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอเติมก่อนนะครับ มาบุรุษปิดมาจะได้เล่นมึงปะเนี่ย <laughs> มานะครับ เอาละฮะเราไปเติมมาแล้วนะครับแน่นอนนะครับเป็นลูกบาศก์แบบเลือกนะครับ ก็ก็หมดไป เจ็ดพัน นะครับ โอ้โหเฮียเดี๋ยวนะ อ่า โกยเพชรก็ไม่ได้โกยโอ้ยได้คุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่นะครับ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เดี๋ยวเราต้องเลือกนี่อันนี้เออเกาะมูอุนนะครับ ไป ที่เหลือก็ ครบแล้วนะ <laughs> เยอะเกินนะครับมาเดี๋ยววะ ว้าได้ตัวในอีเวนต์แล้วนะครับ สวยหรูนะครับแล้วก็มีแลกของทางแอมเบอร์ได้นะครับ แล้วก็เอ่อแอมเบอร์มีเยอะแล้วอะ ไปแล้วก็อันนี้ก็อ่ะแม่มดจิ้งจอกก็ได้อ่ะ มดจิ้งจอกได้หลายได้หลายตัวเลยนะ ดาร์คชาร์ลอตที่เหลือไม่รู้จะไว้ทำอะไรนะครับ เฟดก็เอาไว้เล่นด่านนั่นได้ไม่เป็นไรครับไป เดี๋ยวขออนุญาตกลับภาษาเดิมแป๊บนึงนะครับได้แล้วเดี๋ยวกลับภาษาเดิมนะฮะ อันนี้คืออยากได้ล้วนๆนะครับไม่รู้เอามาเล่นได้หรือเปล่าด้วยนะเพราะมันเน้นเน้นวิกใช่ไหมแต่ผมมีเซตในใจแล้วนะฮะตั้งแต่ผมดูนะครับว่าแบบเฮ้ยตัวนี้มันน่าเล่นเกี่ยวกับอะไรนะครับไปงั้นผมขออนุญาตนะครับลองเลยแล้วกันนะครับเป็นโมอุนนะครับที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับไปอัปเกรดเอสกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำการอัปเกรดนะครับเดี๋ยวกัน เดี๋ยวเฮ้ยมันมีรวมปะวะอ๋อมีรวมด้วยนี่ โหยาวๆเลยนะครับทองนี่ไม่ค่อยมีนะครับรวมนี่คืองานงอกแน่นอนนะครับ ไปแล้วก็ เพิ่มอัตโนมัติเฮ้ยอัตโนมัติเฮ้ยถูกแล้ว เดี๋ยวอันอีเวนท์ที่เรามีแล้ววะโอ้โหไอสนับนี้มันเยอะเกินอ่ะอัพเลยแล้วกันนะครับ เราจะเอาสนับกันไปนะครับ ทองเธอไม่ค่อยมีแต่ e-sport รัวๆ ผมมีอีเวนต์ในดวงใจนะครับจริงๆบางหลายๆคนเขาอาจจะไม่อัพเต็มนะครับเอ้ยเดี๋ยวเอาลูน่าได้ดีกว่าเดี๋ยวพยายามจะลอง ตลอจะลองพยายามหาดูนะครับลูน่านะครับ คือเรามีอยู่แล้วลูน่านะครับได้ตัวหนึ่งมาไว้คู่กันเนาะเกอร์ด้าก็คุ้มนะ หรือเปล่าวะ <laughs> อีเวนต์แม่งเปิดแพ็คสองร้อยอ่ะโคตรโหดเลยนะครับอีเวนต์มันผมจำได้ ไปผมข้ามอีเวนต์มันนะครับ ไปตะกี้แพ้มันมาได้แหละครับเลยหมั่นไส้นะเลยอยากเอามาเล่นดูนะครับไป อ่าจริงที่ผม set set ผมคิดไว้คร่าวๆนะครับ ถ้ามีนะครับมีข้าวเปล่านะครับฮะนะไม่ใช่ครับจะบ้าเหรอโอเคครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับคือปิดแล้วก็คือปิดนะครับผมไปเดี๋ยวดูรีวิวนะครับ แค่นี้แหละครับตัดไปรีวิวนะครับผมเจอกันเลยขอทุกคนปิดเว้นแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ผมทำ ไอ ดี เดียวเพราะว่าไอ ไอ ดี หนึ่งไม่มีเพชรนะครับไม่ใช่ไม่มีเพชรมีแต่มีน้อยนะครับเก็บไว้ดีกว่านะครับไปนะครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันนะกันนะครับผม